รห้าทรงพระราชทานเมื่อพศสองสี่ห้าสอง เข้าไปเสียงเครือนิด
เอาตัวใหญ่ไปอ่ะ
เดี๋ยวฟ้า มาอาศัย ด้วยเมตตาสูงส่งเป็นธงชัย ประทับใจชาวพุทธสุดบูชา หลวงพ่อได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นที่ประจักษ์ในทางพุทธศาสนา มีหลากหลายเหตุการณ์ไอ้ สะดุด เป็นไงเอ่ย อ๋อพระราชทานสมณศักดิ์ สมณะสมณะได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมด อ่าเดี๋ยวงั้นมาต่อตรงได้รับพระทานสมณศักดิ์เลยนะ หลวงพ่อได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่ประจักษ์ในทางพุทธศาสนา มีหลากหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาพระเจ้าอยู่หัวรอห้าทรงพระราชทานเมื่อพศสองสี่ห้าสองประตูน้ำคลองบางเหียสมัยนั้น เกิดปิดน้ำไม่อยู่รู้ทั่วกัน แม้นายช่างผู้ชำนาญก็จนปัญญา เป็นปัญหาคาค้างมาตั้งนานข้าราชการน้อยใหญ่ได้ปรึกษา นำความขึ้นกราบทูลพระราชาพระเจ้าอยู่หัวรอห้า ได้ทราบความพระองค์เสด็จมาทางชลมากทรงประทับพำนัก โปรดซักถามข้าราชการชาวบ้านนั้นทูลความว่าประตูน้ำบางเหียเสียทั้งปี จะซ่อมแซมเท่าไร ไม่ได้ผล ประชาชนลำบากนักเรื่องนี้ พระเจ้าอยู่หัวรอห้าโปรดปราณี ให้ซ่อมสร้างอย่างดีที่ทนทานทรงรับสั่งให้เปลี่ยนชื่อบ้านบางเฮีย เรียกชื่อใหม่ไม่เสียเรียกว่าคลองด้าน <coughs> เสียงแหบ ทำไมเสียงมันไม่ก้องในหูมันทั้งต้น ตอนต้นต้นมันก้องดี ต่อตรงนี้เลยไง เดี๋ยวเดี๋ยว เสียทั้งปีจะซ่อมแซม ไร อ่ะอ่ะ อ่ะย้อนไปหน่อยเดี๋ยวเอาใส่และไปอีกอันหนึ่งข้าราชการและชาวบ้าน ชลมา ทรงประทับพำนักโปรดซักถามข้าราชการและชาวแนวเนี้ยซ้ำข้าราชการเราจะใส่และอีกคำ โปรดซักถามข้าราชการและชาวบ้านนั้นทูลความว่าประตูน้ำบางเหียเสียทั้งปี จะซ่อมแซมเท่าไร ไม่ได้ผล ประชาชนลำบากนักเรื่องนี้ พระเจ้าไม่หนีหนีไม่ดีหนีหนี ไม่ได้ผล ประชาชนลำบากนักเรื่องนี้ พระเจ้าอยู่หัวรอห้าโปรดปราณีให้ซ่อมสร้างอย่างดีที่ทนทานทรงรับสั่งให้เปลี่ยนชื่อบ้านบางเฮีย เรียกเสียใหม่ไม่เสียว่าเคราะห์เรียกชื่อใหม่ ทรงรับสั่งให้บูชาของมหาชน และทรงถวายสมณศักดิ์แก่หลวงพ่อปานได้เป็นมงคลสำคัญมันกุศล เป็นพระครู พิพัฒน์ โรธนกิจ ของศิษย์ทุกคนพระมหากรุณาธิคุณ ล้นพ้น สุดประมาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวเงย ทรงทราบทั่วว่าหลวงพ่อนี้บารมีมัน สมกับเป็นพระเกจิเอ่ยอาจารย์จึงได้ทรงพระราชทานพระทินนามด้วยพระบารมีสมเด็จพ่อรอห้า ทรงเมตตาชูชุบ อุปถัมภ์ชาวคลองด่านทั้งหมดยังจดจำในพระมหากรุณาธิคุณเจ้าเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองเป็นเรื่องใหญ่ พ่อรอห้าเสด็จที่ไหน ได้อบอุ่น ลูกหลานคลองด่านยังสำนึกใน พระคุณสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเท่าชีวี เรื่องราวหลวงพ่อปานนั้นยิ่งใหญ่ ที่นำมากล่าวไว้ ในที่นี้ อิทธิปาฏิหาริย์ของท่านมากมี ที่กล่าวผ่านมานี้ ยังน้อยไป เงอ เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อัศจรรย์มาก เอามามาเสียงเครือ กันว่า ชื่อวัดมงคลโคทาวาสเพิ่มศรัทธา เป็นที่เคารพบูชาของมหาชน และทรงถวายสมณศักดิ์แก่หลวงพ่อปานเป็นมงคล สำคัญมั่นกุศล เป็นพระครูพระครู เป็นพระครู สำคัญมั่นกุศล เป็นพระครูพิพัฒน์นิโรธนกิจธกิจนะมาแต่ไหนอีก เป็น สำคัญมัน กุศลเป็นพระครูพิพัฒน์ นิโรธกิจ ของศิษย์ทุกคนพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นสุดประมาณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อาจารย์จึงได้ทรงพระราชานทั้งหมดยังจดจำในพระมหากรุณาธิคุณ เจ้าเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองเป็นเรื่องใหญ่เงยพ่อจุลจอมเกล้าเท่าชีวี เรื่องราวหลวงพ่อปานนั้นยิ่งใหญ่เงยที่นำมากล่าวไว้ ในที่นี้ อิทธิปาฏิหาริย์ของท่านมากมี ที่กล่าวผ่านมานี้ ยังน้อยไปเออ เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อัศจรรย์มากเล่ากันปากต่อปากฝากไว้ให้ ทั้งเครื่องรางของขลังโด่งดังไกลโปรดตั้งใจคอยสดับ รอรับฟัง ในครั้งที่สมเด็จพ่อรอห้า เสด็จมาประทับ พระทรงทราบปาฏิหาริย์ด้านข้อ พบปาฏิหาริย์หลวงพ่อ ตรงต่อหน้า เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานใส่พานมา เด็กชายป๊อดแก่งกล้าแก่นแก่นแก่น เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานใส่พานมา เด็กชายป๊อดแก่นกล้าผู้ถือพานเด็กชายป๊อดร้องว่าหลวงตาเจ้าขา เขี้ยวเสือของหลวงตาหนีแล้วท่านมันกระโดดลงน้ำตามไม่ทัน หลวงพ่อปานเชยอยู่ดูท่าที ท่านสั่งเด็กชายป๊อดนะให้หาดินเหนียวให้หนึ่งก้อนท่านปั้นเป็นสุกรเสียบไม้ไม่ให้หนี ท่านแกว่งมาแกว่งไป ใน ทันที เขี้ยวเสือรีขึ้นจากน้ำโดยทันใด ต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพ่อ รอห้า ท่านตรัสชมว่าหลวงตา <coughs> ท่านตรัสชมว่าหลวงอ่ายังยังยัง <coughs> ยังไม่มา ลือกันไกลผู้ใดได้ครอบครองต้องมีบุญ เรื่องปาฏิหาริย์และ <coughs> ไอรุ่น ใครได้พบหลวงพ่อ ก็พบบุญ ได้เพิ่มพูนพุทธา บารมี ในคำกล่าวเล่าลือเรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อปานเกรียงไกรไปทุกที่ วิชาเคล็ดลับต่างๆตัวอย่างมี ล้วนแต่เป็นของดีมีพุทธา ท่านพระครูโกศล ท่านเป็นผู้เล่า ท่านพระครูโกศล ท่านเป็นผู้เล่า ถึงเรื่องราวหลวงพ่อปานนั้นไว้ว่า ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อปานแต่นานมา รู้คุณค่าซาบซึ้งตรึงดวงใจ ว่าอภินิหาร ของหลวงพ่อปาน ท่านเคยเห็น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หรือเลวไหล การเดินธุดงค์ทุกครั้งยังแปลกใจ บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายยังสงกา ท่านให้ลูกศิษย์เดินทางไปก่อนท่านถึงที่นัดหมายก็ <coughs> อ่าตรงนี้เนาะ อ่า
ซูมเข้าไปเลย ซูมเข้าไปหน้า
ตรึงดวงใจ
ซูมไปหลวงปู่อะ
ว่าอภินิหาร
แล้วก็ไหว้
ของหลวงพ่อปานท่านเคยเห็น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หรือเลวไหล การธุดงค์ทุกครั้ง ทุกไม่สุข หรือเลวไหล การเดินธุดงค์ทุกครั้งยังแปลกใจ บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายยังสงกา ท่านให้ลูกศิษย์เดินทางไปก่อนท่านถึงนี่นะถึงถึงลิ้น ไปก่อนท่าน เอาให้ลูกศิษย์ก็ได้ ทั้งหลายยังทรงกาท่านให้ลูกศิษย์เดินทางไปก่อนท่านถึงที่นัดหมายกัน ก็เห็นว่า หลวงพ่อมาถึงก่อนศิษย์ทุกครั้งครา ลูกศิษย์จึงเห็นว่า มนต์ ศิษย์ทุกคนจดจำน้ำมนต์ท่านเมื่อหลวงพ่อเดินธุดงค์ คงเดินผ่านชาวบ้านรู้ต้องรอมาขอน้ำมนต์ หลวงพ่อต้องถือกาน้ำลูกน้อยนิดนะหลวงพ่อเทให้ลูกศิษย์ทุกแห่งหน แต่น้ำมนต์ไม่หมดรถผู้คน ประชาชนรู้เห็นเป็น ประจำเรื่องปาฏิหาริย์อภินิหารของหลวงพ่อ ปากต่อปากเล่าต่อ ขอกล่าวย้ำต่อ เรื่องหลวงพ่อปานเออ เออ เออ